TOYOTA ALTIS 1.8 S Sport ปี 2017 นะครับผมคันนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีความดุดันนะครับด้วยความที่เขามีเป็นชุดแต่ง S Sport มาให้ด้วยคันนี้เนี่ยเขามาเป็นกุญแจ smart key ด้วยนะครับผมโดยที่เราสามารถเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยนะต้องบอกเลยว่าจอเขาเนี่ยพอเปลี่ยนมาแล้วครบจบจริงๆครับจากรถที่ไม่ค่อยมีออปชันเนี่ยกลายเป็นออปชันเยอะเลยนะครับผมด้านหลังเนี่ยผู้ใหญ่นั่ง2คนได้สบายๆแน่นอนไม่อึดอัดนะครับ สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผินหนึ่งเช่นเคยจาก 1112 Auto วันนี้เนี่ยเราก็มีรถซีดานจากค่ายโตโยต้ามานำเสนอทุกท่านกันครับผมดีไซน์ออกแบบมาเจาะกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กจบใหม่นะครับรถคันแรกขับไปทำงานต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้า TOYOTA ALTIS 1.8 S Sport ปี 2017 นะครับผมคันนี้นี่ สวยๆเลยนะครับมีชุดแต่งรอบคันพร้อมไฟ Daytime Running Light เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้เนี่ยเขามีอะไรมาให้กันบ้างคันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light นะครับผม นี่ก็จะมาเป็นเส้นยาวๆสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลย ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีความดุดันนะครับด้วยความที่เขามีเป็นชุดแต่ง S Sport มาให้ด้วย พอมาอยู่กับรถสีดำเนี่ยก็จะกลายเป็นหน้าดุเลยนะครับผมคันนี้ สวยๆเลยนะครับมาต่อที่ด้านข้างนะครับคันนี้เขาจะให้มาเป็นล้อแอลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับผมต่อมานะครับกระจกข้างเขาก็จะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมสีดำด้านล่างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูภายในครับเราพูดถึงกุญแจก่อนเลยดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเขามาเป็นกุญแจ smart key ด้วยนะครับผมโดยที่เราสามารถเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยนะไม่ต้องกดเราแค่เดินมานะครับเอามือวางรถเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยนะครับโดยแผงประตูเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นวัสดุหนังนะครับแล้วพลาสติกหุ้มมาเป็นสีดำนะ กระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่เราก็สามารถใช้ควบคุมระบบ entertainment ได้นะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนช่องนะครับหรือว่าเปลี่ยนเพลงจากมือถือนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าการปิดเสียงเนี่ยก็จะสามารถควบคุมทั้งหมดได้จากตรงนี้เลยและด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับโดยต้องบอกเลยว่าปกติตัว S เนี่ยเขาจะไม่มีมาให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัว S Sport มีความดุดันเขาเลยจะแถมตัว paddle shift ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับผมต่อมาที่หน้าจอไมล์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นไมล์อนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอล เลขไมล์คันนี้นี่ก็จะอยู่ที่ 109,000 เท่านั้น เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอนโซลกลางนะครับโดยคันนี้เนี่ยก็จะมีเปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าจอเนี่ย ลูกเล่นเยอะมากๆนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือ Android สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ มีทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นี่อันนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไปแล้วนะครับ ผ่านระบบ Apple CarPlay นะ เดี๋ยวเราจะทำการไปดูกันครับว่าพอเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง พอเราเชื่อมต่อนะครับ นี่เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลจากในมือถือเราเลยนะครับ โดยก็จะมีบอกเลยนะว่าแบตเหลือเท่าไหร่ เราก็สามารถเล่นไลน์หรือว่าเปิดเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่วิธีการใช้งานง่ายๆครับก็จะมีเป็นแอปขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เราต้องการเปิดเพลงเราก็เข้าแอปที่เราใช้เปิดเพลงประจำได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยลำโพงมาดีมากๆด้วยนะครับ ระบบใช้งานได้จริงทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map หรือว่าเปิดเพลงนะ ต้องบอกเลยว่าจอเขาเนี่ยพอเปลี่ยนมาแล้วครบจบจริงๆครับ จากรถที่ไม่ค่อยมีออปชันเนี่ยกลายเป็นออปชันเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อมาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมแอร์นะ นี่เขาก็จะมีเป็นจอดิจิตอลมาให้แบบนี้เลยนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้ แอร์ฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อมาเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผมสไตล์โตโยต้านี่เราก็สามารถเล่นโหมด manual ได้นะ แถมเขาก็จะมีโหมดมาให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถใช้เป็น sport mode ได้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านบนกันเลยดีกว่านะครับ โดยด้านบนเนี่ยเขาก็จะมาเป็นวัสดุหนังแบบ soft touch ด้วยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอย ต่อมาเรามาดูที่เบาะกันต่อดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผม จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยตัดกับด้ายสีเทานะครับสวยๆเลย ตัวเบาะเนี่ยสภาพดีมากไม่มีขาดนะครับ นั่งสบายมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถซีดานนะครับ legroom กับ headroom เนี่ยถือว่าค่อนข้างเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม legroom นี้ก็ถือว่านั่งยืดได้สบายๆนะครับ สามารถเอาขาเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะด้านหน้าได้เลยนะ ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนตัวผมสูง 176 นะครับ หัวถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ด้านหลังเนี่ยผู้ใหญ่นั่ง 2 คนได้สบายๆแน่นอนไม่อึดอัดนะครับ เด็กนั่ง 3 คนได้เล่นกันในสบายเลยนะครับ ส่วนตรงกลางหน้าตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วย 2 ช่องนะครับผม เราก็ใช้สามารถเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank ชาร์จ iPhone iPad ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่โดยไฟท้ายเขาเนี่ยก็จะให้มาเป็นไฟท้าย LED นะครับผม นี่สวยๆเลยนะ ก็จะมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะเขาก็จะมีเป็น Badge Corolla Altis 1.8S นะครับผม และชุดแต่งเขาเนี่ย อย่างที่ผมแจ้งไปก็จะเป็นชุดแต่ง ES Sport นะครับ รอบคันนี่เขาก็จะมี diffuser ด้านล่างมาให้แบบนี้เลย เป็นสีดำ Kevlar นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดแต่ง ES Sport นะครับผม มาพร้อม diffuser ด้านล่างและ ตูดเป็ด สปอยเลอร์ตูดเป็ดด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเซนเซอร์มาให้ 2 จุดด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถซีดานเนี่ย มันจะมีความเว้าเข้าไปนะครับทำให้ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างมากๆ กระเป๋าเดินทาง 4 ใบใหญ่ใส่ได้สบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูล้ออะไหล่ด้านล่างกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราเนี่ยมีมาให้ครบๆนะ นี่คันนี้นะครับล้ออะไรเขาจะให้มาเป็นล้อแอลลอยแบบที่ตัวรถใส่อยู่เลยนะ จะเป็นแบบเดียวกันเลยครับเป็นล้อแอลลอยขนาด 17 นิ้ว อุปกรณ์นะครับแม่ลงแม่แรงสายจงสายจ้ำมีอยู่ให้ครบๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเครื่องระบบเบนซินนะครับผมเป็นขนาด 1.8 ลิตรหรือ 1,800 ซีซีนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเครื่อง 1,800 เนี่ย เป็นเครื่องที่ซีซีอยู่ระหว่าง กึ่งกลางอีโคคาร์กับรถซาลูนนะครับผม โดยเครื่อง 1.8 เนี่ยเขาจะมีข้อดีหลายอย่างด้วยกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ เครื่อง 1,800 เนี่ยเขาจะมีกำลังและแรงม้าที่ พอประมาณนะครับผมสมรรถนะดีมากแน่นอน ใช้ต้องการเร่งทรงเร่งแซงขึ้นเขานะครับ ไม่ต้องกลัวรถไม่มีกำลังเลย และด้วยความที่ว่าเขาเป็นเครื่อง 1,800 นะครับ ยังไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่ถึง 2,000 นะ เขาก็จะมีความประหยัดน้ำมันครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยเขาก็จะดีมากๆ ไม่ว่าจะใช้งานขับเดินทางไกลนะครับผม หรือว่าขับรถติดๆในเมือง คันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่า มีทั้งได้ความสมรรถนะได้ความประหยัดน้ำมันนะครับผมเหมาะกับการเป็นรถคันแรกมากๆ เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า TOYOTA ALTIS 1.8 ES Sport นะครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปี 2017 นะครับ ไมล์อยู่ที่ 109,000 เท่านั้น ต้องบอกเลยว่าฟังดูเนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะ แต่รถเนี่ยพอมีการใช้งานนะครับ ถ้าเรา service เป็นประจำ เปลี่ยนถ่ายของที่หมดอายุการใช้งานเป็นประจำเนี่ยต้องบอกเลยว่าไมล์เยอะก็ไม่เป็นผลนะครับ เครื่องเนี่ยจะยังฟิตแน่นดีแน่นอนครับผม คันนี้เนี่ยราคาเราก็ตั้งไว้อยู่ที่ 428,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคานี้เป็นโปรโมชั่นที่ผมขอมาให้สำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม แถมคันนี้เนี่ยเราก็ยังมีประกันบริการหลังการขายให้ท่านอีกด้วยนะครับผม เป็นประกันเครื่องเกียร์นะ 20,000 กิโลเมตรหรือ 1 ปี แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 1 ปีเลยครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0924012222 นะครับ เดี๋ยวเบอร์เนี่ยจะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยพร้อม QR code นะครับผม เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลยติดต่อมาได้ 24 ชั่วโมงสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ติดต่อเข้ามาทางคลิปนี้เท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ